เออ
รักสุขภาพ
สาว healthy
ใช่ค่ะก็อันนี้เป็นแบรนด์ผักนะคะที่ import มาค่ะคือเออเบลอะเป็นคือหลังๆมาเองค่ะที่เพิ่งเป็นแบบสาวกทานผักนะคะแล้วก็เออรู้สึกว่าเราอยากจะหาผักอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรแบบเรารู้สึกมั่นใจว่าสะอาดปลอดภัยแถมรสชาติดีก็ได้ผักไฮโดรโปนิกอันนี้ค่ะซึ่งเออเรารู้สึกว่าแบบเออเราเราสบายใจที่สามารถทานแบบสดแบบเปิดออกมาจากกล่องได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างก่อนหน้านี้เหมือนเบลบอกว่าไม่ค่อยทานผักอะไรที่ทำให้เราเปิดใจ
เบลว่าทานผักไม่เก่งเลยต้องเอาไปต้มหรือเอาไปแบบเปลี่ยนรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือเนี่ยแหละมายุคหลังๆที่รสชาติผักที่มันทานง่ายขึ้นแบบไม่ค่อยมีเรื่องของความขมแล้วก็มั่นใจในเรื่องแบบความสะอาดปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นด้วยค่ะ
อ่า อืม
กับเห็นผลกับตัวเองด้วยว่าแบบเหมือนพอเราใส่ใจเรื่องอาหารการกินหรือว่าทานผักมากขึ้นมันก็ได้แบบได้องค์รวมแบบทั้งหมดอะค่ะ
อืมแม้
อืมเพราะยังไงผักก็ยังมีมีประโยชน์กับสุขภาพเราเนาะ
ใช่ค่ะเบลว่าเป็นอะไรที่เหมือนเออถ้าสามารถทำได้ก็ควรจะทานทุกมื้อเลยค่ะ
แม้จะ import มาแต่ราคาก็จับต้องได้
ตอนแรกก็เออ <laughs> ไม่ทราบไงคะเพราะว่าแบบเออเห็นว่าเป็นผัก import นึกว่าจะเป็นเออเกรดพรีเมียมที่ราคาแบบสูงขึ้นมาหน่อยแต่เมื่อกี้คือแบบหันไป มองกับแม็กซี่แบบเฮ้ยถูกแบบราคาไม่แพงเลยคือสำหรับถ้าใครอยากจะกินสลัดง่ายๆแบบทำไม่ต้องใช้เอ่อกระบวนการในการแบบเตรียมอะไรนานอย่างเช่นเบลที่ไม่ค่อยมีเวลาก็อันนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ
เชิญชวนแฟนๆมาช้อปปิ้งอะไรกันได้เลย
เออฝากสักหน่อยเออ
ค่ะก็มีกูเม่หลายสาขาเลยค่ะยังไงก็ใครที่แวะเวียนมาก็สามารถถ้าเห็นอันนี้ก็มั่นใจได้เลยค่ะเจ้าของเขาเคลมแบบปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ
อ่ะอัปเดตหน่อยเดือนวันแม่พาคุณแม่ออกกำลังกายเลย
<laughs> ค่ะก็คือเออลงต้นรับความจริงแล้วแอบบอกว่าแบบเป็นรูปที่เก็บมาแบบแป๊บหนึ่งเพราะว่าตั้งใจว่าแบบจะเก็บไว้ลงเออเดือนของวันแม่เนี่ยแหละค่ะ
อ่า อืมซึ่งจริงๆคุณแม่เราใส่ออกกำลังกายด้วยไหมคะเออ
เป็นสาย healthy อยู่แล้วไหมคะ
คือเอ่อเมื่อก่อนจะไม่ค่อยออกกำลังกายเท่าไหร่ค่ะจนแบบคุณหมอ <laughs> แบบกระซิบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณแม่คือพื้นฐานเป็นคนค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้วตอนแรกก็เริ่มจากโยคะตอนนี้ก็เริ่มมาปีนป่ายห้อยโหนเหมือนกันแล้วค่ะ
เป็นไงคุณแม่ชอบไหมคะ
ชอบชอบค่ะคือเหมือนเอ่อการเล่นพิลาทิสมันทำให้เหมือนตัวเราได้อยู่กับตัวเองเยอะขึ้นอยู่กับลมหายใจอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะ
หลายคนก็ว้าวนะเพราะว่าคุณแม่มาแบบออกกำลังกายกับเบลแบบว่าเป็นแบบ
อืม
feel นี้
ก็คือเหมือนเออลงไว้เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ใหญ่หลายๆท่านด้วยค่ะเพราะว่าคือเอ่อการออกกำลังกายรูปแบบเนี้ยคือเขาปรับมาจากเครื่องกายภาพซึ่งมันจะแบบค่อนข้างปลอดภัยกับกับผู้ใหญ่ด้วยหรือว่าใครที่เอ่อบาดเจ็บก็ยังสามารถเล่นด้วยได้เพราะว่าเขาแบบแยกส่วนในการออกกำลังกาย
อืม
คุณแม่เริ่มติดใจการออกกำลังกายแล้วหรือยังคะ
ค่ะ ก็ทุกวันค่ะเดินลู่ทุกวันค่ะ
เออ
มีเพื่อนไปออกกำลังกายได้ด้วยเลยใช่ไหมเบล
ใช่แล้วก็เออพยายามจะชักชวนกันไปคือเวเดี๋ยวนี้เวลาจองคิวครูก็แบบเออสองคนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อย่างเดือนนี้เป็นเดือนของวันแม่ด้วย เราก็สายเปย์ด้วย ปีนี้จะเปย์อะไรคุณแม่ดี
<laughs> ยังไม่ได้คิดเลยค่ะแต่ว่าก็ตั้งใจว่าน่าจะแบบพาไปเอ่อฟังธรรม
อ่า
ค่ะเหมือนปีที่แล้วอะไรอย่างนี้เพราะว่ารู้สึกว่าคือเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะจะแบบบอกว่าเบลเป็นคนแบบพาแม่เข้าวงการนี้ค่ะวงการแบบเหมือนฟังธรรมหรือว่าปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นความเปลี่ยนแปลงเอ่อในแง่ที่แบบเหมือนเขาจัดการอารมณ์ตัวเองดีขึ้นรู้เขาเรียกมีสติรู้อะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นของขวัญที่ที่ดีให้กับแม่
เออ ซึ่งแม่ก็ชอบใช่ไหม
ชอบค่ะชอบ
เออ
จะมีแผนทำบุญใหญ่อะไรอย่างงี้ไหมคะเห็นปกติมันเป็นสายบุญ
อ๋อค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไว้ตรงนี้เลย <laughs> ปีนี้ไปทำกฐินไม่ใช่ประเทศไทยแล้วนะ
เอออ่ะ
วัดที่ญี่ปุ่นค่ะ
อ่าทำไมทำไมถึงเป็นวัดที่ญี่ปุ่น
อ่า เป็นเอ่อจากของทางวัดบวรเนี่ยแหละค่ะค่ะไปสร้างวัดสาขาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนาโกย่าค่ะแล้วก็ปีนี้เบลเป็นเจ้าภาพค่ะกฐินสำหรับการสร้างวัดที่ญี่ปุ่นอีกค่ะ
ค่ะ อืม
เมื่อไหร่ยัง
เมื่อไหร่ยังไงคะ
ประมาณเดือนสิบเอ็ดค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมาบอกทุกคนก็มาร่วมบุญได้นะคะ
เออ
ร่วมบุญโกอินเตอร์ค่ะ
เหมือนแบบว่าเรา advance ไปเรื่อยๆเนาะแบบว่าขั้นกว่าเนาะ
จริงค่ะจริงเลยคือเอ่อเบลประมาณว่าเบลมีโอกาสได้ได้ไปแบบหลายๆวัดแล้วก็เหมือนพอคนเริ่มเห็นว่าเราทำตรงนี้บ่อยๆก็ชวนเราไปตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบเหมือนเอ่อวัดต่างๆก็จะมาบอกบุญอะไรประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าก็ก็ดีค่ะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นสะพานบุญ
อืมขออนุญาตถามชวนคุณชวนไปมูด้วยไหมคะ
อ๋อยังไม่ได้ชวนค่ะ
เออ
ค่ะยังไม่ได้บอกค่ะ
แต่ก็น่าจะได้ร่วมบุญกันอยู่แล้วเนาะ
ญี่ปุ่นเขาก็ไม่น่าพลาดหรอกเนาะ
ก็ได้ร่วมบุญด้วยค่ะใช่แต่ไม่รู้ว่าแบบจะได้ไปหรือเปล่า
เออ อืมเพราะอะไรงานเขาอาจจะไม่ว่างหรือยังไง
แต่ถ้าบอกล่วงหน้าก็อาจจะล็อกคิวได้
เออ ก็ต้องบอก
ค่ะ
เดี๋ยวรอดู
แล้วล่ะ เออ
<laughs>
เออ
ค่ะ
แต่คือในประเทศไทยก็ยังแบบว่าทำบุญต่อเนื่องเหมือนกัน
ยังมีไหม
ใช่ค่ะก็ก็ยังมีค่ะก็มีโปรเจกต์ที่เหมือนเออเป็นทางพี่พลอยเป็นหัวเรือบ้างเบลเป็นหัวเรือบ้างแบบเนี้ยค่ะ เพราะว่าคือใกล้ชิดกับเออเรื่องศาสนากันทั้งคู่อยู่แล้วด้วยอินอยู่แล้วด้วยค่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวพี่ขอย้อนเรื่องคุณวันแม่นิดนึงเพราะอย่างหลายคนจะคาดหวังว่าแบบจะต้องมีเพราะว่าที่ผ่านมาเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบ กระเป๋าแบบ
อ๋อ
ที่ดินอะไรอย่างเงี้ยเออเราแบบยังไงดีบ้าง
คือเหมือนก่อนหน้าเนี้ยแบบเออเขาเรียกว่าอะไรเราก็อยากจะเหมือนตอบแทนคุณแม่ในเขาเรียกว่าอะไรมันมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบสิ่งของหรือแบบสิ่งชิ้นใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยหรอกค่ะอืมแต่ว่าเราแค่อยากให้เหมือนเขามีภาพจำว่าเออแบบปีนี้ได้อันนี้อันนี้แต่ว่าพอตอนหลังๆมาแล้วแม่ก็เริ่มจะไม่อินของแล้วแบบเออไม่ต้องซื้อแล้วมีหมดทุกอย่างแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงจะพาว่าที่ลูกเขย
ฮะ ฮะอะไรนะคะ
เออ
อาจจะมีแบบ
ไปทานข้าว
นัดทานข้าวไหมคะ
<laughs> ยังไม่ได้ plan เลยอันนี้พูดจริงๆค่ะ
อืมแต่ถ้ามีก็อาจจะได้เห็นภาพกันอย่างนี้ไหม
ขอคิดดูก่อน <laughs> ค่ะ
อาจจะ private เงี้ยเหรอ
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะได้เจอหรือเปล่าค่ะ
จริงๆวันแม่นี้คือคิวว่างไหมคะหรือว่าทำงาน
เอ่อก็เอ่อที่จริงไม่มีไม่มีงานค่ะก็เราก็ไว้ว่าพาคุณแม่ไปฟังธรรม
อืม
ค่ะ
อืม
ได้
เออ
อ่ะละครกับเจมส์ค่ะแบบว่าเห็นบอกว่า
ค่ะตอนนี้ถ่ายทำกันไปอย่างเอ่อเยอะมากแล้วค่ะก็ประมาณแบบยี่สิบเปอร์เซ็นต์อัพแล้วค่ะ สนุกสนานดีได้ทำอะไรเยอะมากๆเลยค่ะไม่คิดว่า คุณคำดวงเขาจะเก่งขนาดนี้ค่ะ
เขาเจมส์เจมส์เขาบอกว่าเจอหน้ากันก็คือแบบมองตารู้ใจเลยว่าจะเล่นมุกอะไร
คือตอนนี้เป็นแบบนั้นแต่ตอนแรกคือหลุดขำมากเพราะว่าเบลกับเจมไม่เคยเล่น comedy ด้วยกันและไอเราก็เต็มที่เราก็ไม่คิดว่าเจมจะแบบมีมุมที่เต็มที่ขนาดนี้มันแบบ เบลไม่เคยหลุดขำในละครแบบบ่อยขนาดนี้มาก่อนจนแบบมาเล่นเรื่องนี้ค่ะ
มันยังไงบ้างมันมันเหมือนทุกคนเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาแล้วมาพรั่งพรูใส่กัน
ปล่อยของกันเหรอ
ใช่เลยเป็นแบบนั้นเลยค่ะเหมือนทุกคนมีของที่แบบอยากจะปล่อยออกระบายออกแล้วเจมบอกว่าเจมไม่เคยเล่นเอ่อ
งี้ไหม
comedy มาเลยมาด้วยเลยค่ะ
เออ
ก็เหมือนคนเก็บกดที่แบบพอมีโอกาสแล้วแบบอยากจะเอาออกมาค่ะ
เอาง่ายว่าแก๊งนักแสดงยังขำขนาดนี้คนดูจะขนาดไหน
สนุกมากๆเลยค่ะทุกคนแบบต้องพยายามขำให้เสร็จตอนซ้อมเพื่อแบบตอนจริงจะได้ไม่ถูกคัดค่ะ
ไม่หลุดเออซึ่งทำได้ไหมคะ
ค่ะก็ ไม่ <laughs> ได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะก็ยังไงฝากรอเชียร์ด้วยนะคะเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงค่ะ
เออ เออ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ